TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับทุกท่านครับคุณอ๋อสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันต่อกับเรื่องราวในวันวานภายใต้หัวข้อที่ว่าร่างรัฐในรอยพระร่วงในรัชกาลที่6ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับชื่ออาจจะดูหวือหวาหน่อยเป็นนิทรรศการพิเศษนะครับในวาระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตครบรอบ100ปี
อืม ค่ะ
นะครับในปีพุทธศักราช 2568 นะครับทรงเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2468 ก็นับมา100 ปีพอดีนะครับจัดแสดงขึ้นณหอวชิรวุฒานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรที่เขตดุสิตตรงข้างๆท่าวาสุกรี ชื่อหัวข้อเนี่ยเขาใช้ชื่อหัวข้อว่าร่างรัฐ ในรอยพระร่วงความหมายคืออะไรก็คือการเตรียมความเป็นรัฐชาติอย่างสมบูรณ์อันมีประวัติศาสตร์ตามพระร่วงเจ้า
ค่ะ
ถามว่าการเตรียมร่างรัฐคืออะไร
อืม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าในสมัยโบราณเนี่ยถ้าเอาง่ายๆนะผิดถูกผมว่าเพื่อจะเข้าใจได้ง่าย อาณาจักรโบราณอะไรที่เป็นพันปีขึ้นไปท่านผู้ฟังเราจะเรียกว่ารัฐโบราณ
ค่ะ
ส่วนอะไรที่ไม่ถึงพันปีอย่างเช่นบ้านเราก็สุโขทัยอยุธยา
อืม
ธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์ประมาณรัชกาลที่5เนี่ย เราจะเรียกว่ารัฐจารีต รัฐจารีตคือรัฐที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบแผนสืบทอดเป็นจารีตทางวัฒนธรรม พอมาถึงตอนช่วงรัชกาลที่5ต่อมาถึงรัชกาลที่6ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกว่ารัฐสเตทหรือรัฐชาติ อันมีองค์ประกอบที่ต่างกับรัฐโบราณนะอย่างรัฐจารีตแต่ องค์ประกอบที่สำคัญอันที่หนึ่งก็คือความมีอำนาจอธิปไตย เหนือแผ่นดินเรานะครับซึ่งไม่มีใครมาแย่งเราได้นะครับซึ่งถ้าเราอยากทำอะไรไม่ผิดกฎหมายบนแผ่นดินเราสามารถทำได้ใครก็ละเมิดไม่ได้ องค์ประกอบที่สองของความเป็นรัฐสเตทก็คือการมีรัฐบาลในการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นระบบสมบูรณาสิทธิราชย์ ระบบประธานาธิบดี ระบบกึ่งประธานาธิบดี ระบบรัฐสภาอันมีประธานาธิบดีหรือมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็ได้
ค่ะ
และข้อสำคัญอีกตามมาข้อที่3คือการมีประชากรหรือ citizen และท่านผู้ฟังคุณอ๋อรู้ไหมว่าข้อที่4เป็นข้อสำคัญที่สุดเลยนะที่ทำให้เกิดรัฐชาติหรือเป็นร่างรัฐที่ชัดเจนคือมีพระราชอาณาจักรมีแผ่นดินที่ fix ตายตัวกำหนดตายตัว
อืม
เพราะนั้นเรื่องของรัฐชาติที่สำคัญคือแผ่นดินของเรานะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ของรัชกาลนี้เกิดขึ้นเนื่องจากล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงดำรงอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือเพื่อทรงศึกษาภูมิประเทศแล้วเตรียมพระองค์สำหรับพระราชกรณียกิจแห่งความเป็นพระมหากษัตริย์ในอนาคต พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งได้แก่การเที่ยวเมืองพระร่วงเมื่อปีพุทธศักราช 2450 อ๋อปีนี้เป็นปีที่บริษัทไทยน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นปีที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5เสด็จพระดำเนินยุโรปครั้งที่ 2ด้วย เพื่อทรงเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะในเขตจังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน
ค่ะ
อันเป็นต้นกำเนิดของพระบรมราโชบายหลายสถานอันนำความรุ่งเรืองมาสู่วงวิชาการและภูมิภาคสุโขทัยตลอดทั้งเมืองใกล้เคียงตราบเท่าทุกวันนี้ ทีนี้ความน่าสนใจคือทำไมต้องเป็นสุโขทัย อันนี้เป็นสิ่งที่คนทั่วไปจะเข้าใจผิดนะคุณฟังถ้าเราถามกันเล่นถามคุณอ๋อว่ายุคประวัติศาสตร์แรกของบ้านเราอ่ะเราคืออาณาจักรอะไร ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะตอบสุโขทัยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ความจริงแล้วถ้าเราถามว่ารัฐโบราณรัฐแรกที่เป็น history period บ้านเราคือทวารวดี
อา
ทวารวดี เราจะปรากฏพบชื่อคำว่าทวารวดีในพระนามเมืองอยู่เสมออย่างเช่นเทพกรุงเทพทวารวดีได้ยินใช่ไหมฮะเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือแม้แต่ พระนามเต็มยศของล้นเกล้ารัชกาลที่6นะฮะสมัยที่ทรงเป็นเจ้าฟ้านะฮะท่านมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกรมขุนเทพทวารวดี ซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็ตีความว่าคำว่าเทพทวารวดีในพระนามทรงกรมของล้นเกล้าเนี่ย หมายถึงกรุงศรีอยุธยาโอ้หลายคนงงใหญ่เลยมันอะไรซับซ้อน คำว่ากรุงศรีอยุธยาในที่นี้หมายถึง
ค่ะ
เมืองของพระรามเจ้าบนโลกมนุษย์
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
ถ้าตราบใดเรามี concept ความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เราทรงเป็นสมมุติเทพแปลงร่างเป็นรามตามที่เราเรียกว่ารามตาล
ค่ะ
คัมภีร์จะกำหนดให้พระรามอยู่เมืองไหนก็ได้ชื่อว่าอโยธยาหรืออยุธยา
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าเมืองรบไม่แพ้เมืองที่ชนะตลอดกาล
อืม อืม
เพราะนั้นท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปศึกษาต้นรากของความเป็นชาติเนี่ยแล้วความเป็นรัฐชาติเริ่มอะไร จึงเริ่มที่สุโขทัยเพราะสุโขทัยไม่ได้เป็นอาณาจักรโบราณอาณาจักรแรกบนแผ่นดินนี้แต่เป็นรัฐแต่เป็นอาณาจักรที่มีความเป็นไทยครั้งแรกของบนแผ่นดินนี้
ค่ะ
ความเป็นไทยครั้งแรกของแผ่นดินนี้ท่านผู้ฟังคุณอ๋อง่ายมากเลยไม่ต้องคิดมากเลยอะไรจะเป็นไปนอกจากนี้ได้ยังไงจารึกหลักหนึ่ง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตแม่กูชื่อนางเสืองอะไรก็ที่เราเรียนกันเนี่ย
อาใช่ อืม
มันก็เป็นต้นแบบของตัวอักษรไทยเพราะนั้นความเป็นชาติคือความมีอารยะคือการมีลายสือไทย
อืม
เพราะนั้นอันนั้นท่านจึงเฉียบคมเฉียบแหลมมากจึงมาศึกษาและรู้ว่าที่สุโขทัยอ่ะมีอะไรบ้าง ที่เป็นต้นรากที่จะสร้างความภาคภูมิใจที่จะก่อร่างขึ้นเป็นรัฐท่านโดยใช้โจทย์ก็คือสุโขทัยแต่ท่านใช้พระนามพระร่วงท่านผู้ฟัง คำว่าพระร่วงเนี่ยเป็นการเรียกขานพระนามกษัตริย์สุโขทัยอย่างเราก็จะเรียกว่าพระร่วงเจ้าแทนข้าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะพระขุนบานเมืองพระขุนรามคำแหงหรือแม้แต่พระยาพิไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญประการหนึ่ง สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่ถามว่าสุโขทัยในร่างรัฐเนี่ยมีอะไรหนึ่งคือการมีตำนาน ท่านบอกไว้ว่า ชาติใดไม่มีตำนานชาตินั้นเหมือนเป็นคนป่า
อืม
ก็คืออะไรต้องมีเทือกเขาเหล่ากอถูกไหม
ค่ะ
นะต้องมีที่มาเรามีตำนานเรื่องขอมดำดินใช่ไหมเรามีตำนานต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็มาตีความคำว่าขอมดำดินคำว่าขอมเนี่ยท่านผู้ฟังครับเป็นอารยธรรมร่วมของ Southeast Asia Mainland
ค่ะ
ไม่ได้เป็นของใคร
ค่ะ
เพราะเราพบว่าอารยธรรมขอมถ้าเราตีความว่าคือปราสาทเนี่ยที่เมืองกาญมีไหมคุณอ๋อก็ปราสาทเมืองสิงห์ไง
อืม
นะที่เพชรบุรีเมื่อครั้งที่เราพูดกันก็กำแพงแรงเมืองเพชรนะ
ค่ะ
ที่สุโขทัยสัชนาลัยก็มีวัดเจ้าจันทร์ก็เป็นอารยธรรมขอมเหมือนกันเพราะนั่นคืออารยธรรมร่วมก่อนที่มีการแบ่งประเทศเป็นรัฐชาติเพราะนั้นเราก็มีตำนานเก่าแก่ก็คืออารยธรรมของขอมดำดินและเราก็เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์มากมายมีตำนานมีพงศาวดารมีเรื่องเล่านี่คือการเป็นก่อร่างสร้างของความเจริญรุ่งเรืองนะครับของการเป็นรัฐที่เป็นชาติก็คือต้องมีรากทางประวัติศาสตร์ คำว่าสุโขทัยก็เป็นคำมงคลนะฟังหมายถึงรุ่งอรุณแห่งความสุข แล้วสุโขทัยเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วพูดไปขอพูดซ้ำนิดนึงก็ยังปรากฏเป็นชื่อพระนามทรงกรมของล้นเกล้ารัชกาลที่7ด้วยนะเมื่อครั้งทรงดำรงอิสยศที่เจ้าฟ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาก็ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในกรุงเทพท่านผู้ฟังคุณอ๋อรู้จักถนนสุโขทัยใช่ไหมครับ
รู้จักค่ะ
เคยได้ยินชื่อวังสุโขทัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เคยได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือเป็นการโยงความเป็นสุโขทัยมาเป็นพระนามทรงกรมเจ้าฟ้าที่ยิ่งใหญ่มาเป็นที่ประทับมาเป็นมหาวิทยาลัยเพราะเป็นต้นรากแห่งวัฒนธรรมความเป็นไทยดั้งเดิม
อืม
และที่สุโขทัยโบราณมีการพบหลักฐานทั้งที่เป็นจารึกและเป็นโบราณวัตถุว่าด้วยพระราชพิธีบรมราชาภิเษก มันก็สอดคล้องกับทรงเตรียมพระองค์ก่อนจะขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีสองครั้ง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2453 ทำโดยปัจจุบันทันด่วนเนื่องจากเป็นปีที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคต เรียกว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเฉลิมพระราชมณเฑียร และครั้งที่สองเรียกว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภช พระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชครั้งที่สองของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6เนี่ยตามประวัติศาสตร์ที่หาข้อมูลมาเนี่ยเป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่หรูหราและอลังการที่สุด ในแผ่นดินเราที่เคยจัดมา
ค่ะ
มีเจ้าประเทศต่างๆเสด็จพระดำเนินมาที่บ้านเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับทรงพระนาโปรดเกล้าให้สร้างพระแท่นราชบัลลังก์ขึ้นใหม่ ประดิษฐานไว้ณท้องพระโรงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระราชบัลลังก์นั้นคือพระที่นั่งภัทรบิฐมนังคศิลาราชรามอาสน์ หลายท่านคงแปลกใจภัทรบิฐแปลว่าที่นั่งอันเหมาะสมที่นั่งแห่งองค์พระมหากษัตริย์
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยมนังคศิลาบาทหรืออาสน์ก็คืออะไรครับก็คือที่ประทับของพระร่วงเจ้าครั้งสุโขทัย
อืม
หลายท่านคุณอ๋อจำได้ไหมล้นเกล้ารัชกาลที่ 4ทรงผนวชเป็นพระที่ชื่อวชิรญาณภิกขุ เสด็จธุดงค์ไปที่ต่างๆแล้วไปที่มณฑลฝ่ายเหนือโอ้โหล้นเกล้ารัชกาลที่ 6ซึ่งเป็นพระนัดดาก็ทรงทำตามนะสมเด็จพระอัยกานะครับก็ทรงทำตามสมเด็จล้นเกล้าร.4เสด็จไปที่เนินปราสาทดงตาล เสด็จไปพบโบราณวัตถุสำคัญ2ชิ้น ชิ้นที่1ก็คือศิลาจารึกหลักที่1อันขึ้นเป็นมรดกโลกความทรงจำอีกชิ้นหนึ่งก็คือพระแท่นมนังคศิลานี่แหละเป็นที่ประทับของพ่อขุนลานต่างๆพ่อขุนต่างๆของพระร่วงเจ้าออกว่าราชการ และพอเป็นวันพระธรรมสวนะเนี่ยก็ให้พระสงฆ์คุณเจ้าขึ้นกล่าวเทศน์นี่คือพระราชบัลลังก์ที่ทรงเอามาตั้งไว้แล้วก็ใช้เป็นที่ประกอบพระราชพิธีด้วยถือว่าสำคัญมากเลยนะครับขุดพบที่เนินปราสาทดงตานะครับ
ค่ะ
พระแท่นมนังคศิลาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงนำมาจากเมืองเหนือแล้วก็มาไว้ในปัจจุบันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเก็บรักษาไว้ที่วิหารพระยอด อยู่ที่ไหนวิหารพระยอดอยู่ที่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามด้วยแล้วถ้าใครจำได้ไม่รู้คุณอ๋ออยู่สภาเคยจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ย เมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีรัชพิธีซึ่งผมมีความภาคภูมิใจมากเลยแล้วยิ่งใหญ่มากแล้วผมว่าสวยมากเลยคุณอ๋อรู้ไหมราชพิธีอะไร
ค่ะ เปิดสมัยประชุมสภาค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ราชพิธีเปิดประชุมสภาเนี่ยสมัยก่อนนะผู้ฟังครับเราจะจัดที่ท้องพระโรงพระยาอนันตสมาคมถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมีการเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดประชุมสภาครั้งแรกเลย
ค่ะ
ในการจัดครั้งนั้นน่ะก็จะมีการอัญเชิญพระแท่นมนังคศิลาเนี่ยวางที่ฐาน แล้วก็เทินด้วยพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหา ล้นเกล้าก็จะประทับเหนือพระแท่นทั้งสองนั้นที่ซ้อนกันและทรงกล่าวเปิดประชุมสภาโอ้คลาสสิกมากลองไปหาดูภาพเก่าๆครับนี่คือที่มาตั้งแต่รัชกาลที่ 6 แล้วก็ทำอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับในการเสด็จครั้งนี้ทรงเสด็จมณฑลภาคเหนือถึงเกือบ2
ค่ะ
เดือนเนี่ย68 วัน เสด็จไปแล้วทำอะไรบ้างก็เอาสิ่งที่เป็นอารยธรรมของทางสุโขทัยกลับมาใช้ที่กรุงเทพ กลับมาใช้ให้คนในชาติมีความภาคภูมิว่าเรามีรากเริ่มตั้งแต่ทรงนิยมและพิสมัยในศิลปะสถาปัตยกรรมของสุโขทัยนะครับในปีพุทธศักราช 2453 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กหลวงเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อขยายการเรียนการสอนในสาขาต่างๆเพิ่มมากขึ้นพระราชทานนามว่าโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือต่อมาก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการต่อมานะครับท่านได้มีการสร้างตึกบัญชาการเป็นของตึกคณะกรรมการจัดการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนได้กราบบังคมทูลถามว่าสถาปัตยกรรมของจุฬานั้น ควรจะสร้างเป็นอย่างไรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเอ็ดเวิร์ดฮีรีนะครับซึ่งเป็นสถาปนิกชาวอังกฤษและนายเอลิโอ โจวานิโอโกโรซึ่งเป็นสถาปนิกของชาวตะวันตกที่มาจากอิตาเลียนเนี่ยรับราชการที่กรมโยธาธิการเนี่ยเดินทางไปค้นหาแรงบันดาลใจคุณอ๋อรู้ว่าท่านสองท่านไปที่ไหน
ที่ไหนคะ
สุโขทัย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ฟังคุณอ๋อถ้าเคยไปที่จุฬา จะเป็นตึกเดิมของคณะอักษรศาสตร์จำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีตึกอยู่สองตึกเป็นอาคารทรงไทยใหญ่มากผสมผสานก็คือตึกมหาจุฬาลงกรณ์กับตึกมหาวชิราวุธ ลายประดับปูนปั้นภายนอกกรอบของตัวเรือนหัวเสาเพดานได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายปูนปั้นวัดพระพายหลวง ซึ่งวัดพระพายหลวงเนี่ยเป็นวัดโบราณในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนอกเมืองและเป็นวัดโบราณเก่าแก่ของกลุ่มชาติพันธุ์ขอมที่อยู่มาก่อนตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว ถ้าใครไปที่ตึกอักษรศาสตร์หรือที่ตึกมหาจุฬาลงกรณ์กับตึกมหาวชิราวุธเนี่ยก็จะปรากฏพบลายปูนปั้นแบบนี้ไปละไม้คล้ายคลึงกับลายปูนปั้นพระพายหลวงด้วยนะครับ และมีอีกที่หนึ่งท่านผู้ฟังคุณอ๋อลองเดาซิที่มีแรงบันดาลใจละไม้คล้ายคลึงกับตึกที่จุฬาและรับแรงบันดาลใจมาจากลายปูนปั้นที่สุโขทัยด้วยอยู่ใกล้ๆสภาสวนดุสิตก็คือโรงเรียนวชิราวุธ
อืม
ถ้าหลายท่านมาจะเห็นว่าอาคารต่างๆของโรงเรียนวชิราวุธเป็นอาคารทรงไทยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาแบ่งเป็นตำหนักเป็นคณะใช่ไหมคณะดุสิตคณะจิตรลดาตึกยาวก็เช่นเดียวกันก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากลายปูนปั้นของที่สุโขทัยเพราะว่ามีความอ่อนช้อยชัดเจนนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือทรงนำความเป็นสุโขทัยมาสู่ความเป็นวรรณกรรมวรรณคดีสุดยอดที่ชื่อว่าพระราชนิพนธ์เรื่องพระร่วง
อืม
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแต่งวรรณคดีสำคัญเรื่องพระร่วงจากตำนานหนึ่งตำนานเรียกว่าตำนานขอมดำดิน
ค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2454 เพื่อใช้แสดงตำนานเสือป่าโดยทรงพระราชนิพนธ์เป็นเพียงโครงเรื่องไม่ใช่เนื้อเรื่องสมบูรณ์นะครับสำนวนนี้มีสองสำนวนชื่อว่าขอมดำดินเช่นเดียวกับสำนวนแรกนะครับทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นเป็นกลอนบทละครเมื่อปีพุทธศักราช
อืม ค่ะ อืม
2454 นะครับและเพื่อเป็นการแสดงจุดกำเนิดของชนชาติไทยและความมานะพยายามของบรรพบุรุษของไทยนี่คือการสร้างความเป็นรัฐชาตินะความภาคภูมิใจ
ค่ะ
สำนวนที่3ใช้ชื่อว่าพระร่วงทรงพระนิพนธ์โดยใช้โครงเรื่องเดิมนะครับตัดแต่งปรับปรุงให้มีลักษณะบทละครพูดพระร่วงสำนวนนี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายกว่าสำนวนอื่นนะครับพระร่วงสำนวนสุดท้ายนี้ทรงพระนิพนธ์เมื่อปีพุทธศักราช 2467โหเป็นปีรองสุดท้ายก่อนสวรรคตในปี 68 ปรับปรุงมาจากสำนวนที่3เป็นบทละครร้องเพื่อให้เข้ากับความนิยมของละครร้องแบบโอเปร่าของตะวันตกโอ้โหอันนี้ท่านผู้ฟังคุณอ๋อสุดยอดมากเลยคืออะไร
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
เอาเป็นความดั้งเดิมของไทยไปสู่ความเป็นสากลตะวันตกให้รู้ว่ามีอารยะ
อา
โอ้โหอันนี้ถือว่าเหมาะสมแล้วท่านผู้ฟังที่ทรงได้รับสมัญญานามว่าอะไรครับพระมหาธีรราชเจ้า
ค่ะ
ก็คือทรงเป็นนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ท่านผู้ฟังเคยได้ยินใช่ไหมชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
บทพระนิพนธ์อะไรนะไร้รักไร้ผล
อา
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่งควรคำนึงถึงชาติศาสนาใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมก็ของล้นเกล้าหรือแม้แต่สารลักในรักมีหว่าหน้าประหลาดโอ้โหนี่ทรงเป็น มีชายันด้านป่าเป็นเลิศนะครับทางด้านการทหารก็ทรงนำความเป็นสุโขทัยปรากฏในร่างรัฐโดยการนำชื่อพระร่วงเนี่ยอันเป็นพระนามเรียกลำลองของกษัตริย์สุโขทัยเป็นชื่อพระนามเป็นชื่อนามบทวรรณคดีสุดยอดของท่านมาเป็นเรือรบพระร่วง เรือรบของไทยอันนี้แสดงต่อประจักษ์สายตาชาวโลกคืออะไรท่านผู้ฟังนี่คือความมีอารยะความมีอำนาจความมีแสนยานุภาพทางการทหาร ไอ้ทางทหารบกไม่ต้องพูดหรอกเรามีมาเก่าแก่ตอนนั้นน่ะนวัตกรรมที่เด่นสุดคือกองทัพเรือ เพราะนั้นเรือรบหลวงของไทยก็ทรงใช้ชื่อว่าเรือรบพระร่วงเช่นเดียวกันนะครับเรือรบพระร่วงเนี่ยส่วนเรือนี้สั่งเข้ามา
ค่ะ
ตามความคิดของเจ้าพระยาอภัยราชาโลลังยักษ์อินขอให้เราคิดนามก็บอกว่าเอ๊ะเอานามใดดีท่านก็เลยเอาชื่อพระร่วงเจ้าเนี่ยมาเป็นชื่อเรือรบนะครับเรือหลวงพระร่วงเป็นเรือหลวงลำแรกในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ซึ่งข้าราชการและประชาชนผู้มีความจงรักภักดีต่อล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับ ได้เรี่ยไรทุนทรัพย์ซื้อเรือรบถวายเป็นราชพีแก่ล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับจากการจัดตั้งโดยราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับซื้อเมื่อวันที่5พฤษภาคมปีพ.ศ. 2457 อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไปโค้ดมานอกจากเรื่องของเรือรบต่างๆแล้วก็มีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวจนทำให้ที่สุโขทัยเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ที่กรุงเทพอยู่อันหนึ่งไม่รู้ผู้ฟังอ๋อจำได้ไหมอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่1
ค่ะ
อยู่ตรงตีนสะพานปิ่นเกล้า
อืม
เป็นอนุสาวรีย์ทหารอาสาที่สมัยนั้นมีการอาสาชายไทยทหารไทยไปร่วมรบกับฝั่งสัมพันธมิตรแล้วนั่งทางเดินเรือไปถึงประเทศฝรั่งเศส ก็มีการเดินทางไปนะครับแล้วก็ไปสวนสนามแล้วก็ชนะสงคราม ก็มีทหารอาสาของเราหลายคนก็เสียชีวิต ล้นเกล้ารัชกาลที่6ก็ทรงทำอนุสาวรีย์ที่ระลึก ทีนี้การทำอนุสาวรีย์ที่ระลึกเราก็อาจจะทำอนุสาวรีย์แบบใหม่ใช่ไหมสร้างแบบโมเดิร์น
ค่ะ
สร้างขึ้นใหม่เลยหรือเป็นบุคคลที่เป็นทหารไปช่วยรบอยู่เยอะๆกันดูแล้วเข้าใจเลยคุณหมอท่านฟังรู้ไหมว่าล้นเกล้ารัชกาลที่6ทรงลึกซึ้งแยบยลยิ่งนักรู้ไหมว่าท่านสร้างอนุสาวรีย์เนี่ยเป็นรูปอะไร
อืม รูปอะไรคะ
ไปอัญเชิญลอกเลียนแบบพระเจดีย์องค์หนึ่งของวัดเจดีย์เจ็ดแถวที่ศรีสัชนาลัย ถ้าใครไปที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจะต้องรู้จักที่ชื่อวัดเจดีย์เจ็ดแถว ในวัดเจดีย์เจ็ดแถวเนี่ยมีเจดีย์องค์หนึ่งเป็นเจดีย์ทรงปราสาท ซุ้มฝักเพกา ยอดทรงระฆังทรงเครื่อง เป็นเจดีย์องค์ที่สวยงามมากลายประดับปูนปั้นอลังการสวยงามมากทรงให้ถ่ายแบบเจดีย์องค์นั้นที่วัดเจดีย์7แถวมาเป็นอนุสาวรีย์ทหารอาสาตอนสงครามโลกครั้งที่1ด้วย
ค่ะ
นะอันนี้ซึ่งทุกวันนี้ยังมีพิธีในการระลึกวางพวงมาลาอยู่เลยถ้าใครไปที่ตรงหน้าโรงละครแห่งชาติที่กรุงเทพตรงสนามหลวงนะฮะทางด้านทิศเหนือก็จะพบตั้งอยู่ในที่นี้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วเรายังพบสุโขทัยและชื่ออำเภอต่างๆปรากฏเป็นชื่อถนนและบุคคลสำคัญอยู่ที่กรุงเทพเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพูดไปแล้วพระองค์หนึ่งชื่อหนึ่งคือสุโขทัยหมายถึงล้นเกล้ารัชกาลที่7มีหนึ่งอีกหนึ่งชื่อไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเคยได้ยินหรือคุณอ๋อได้ยินชื่อนี้ไหมถนนศรีสัชนาลัย
อืมไม่ค่อยคุ้นค่ะอาจารย์คะ
เป็นถนนที่อยู่ขนานระหว่างพระตำหนักจิตรลดารโหฐานขนานคู่กับเส้นทางรถไฟสถานีรถไฟจิตรลดาสถานีรถไฟหลวง กับโรงพยาบาลรามาธิบดี คำว่าศรีสัชนาลัยที่สุโขทัยมีความสำคัญคือเป็นเมืองสำคัญลำดับที่2ของอาณาจักรสุโขทัย
ค่ะ
ใครจะเป็นกษัตริย์ครองเมืองสุโขทัยรุ่งอรุณแห่งความสุข จะต้องนั่งกินเมืองครองเมืองที่เมืองศรีสัชนาลัยซึ่งมีความหมายว่าที่อยู่ของคนดี
อืม
อันเป็นเมืองที่มีชื่อเก่าแก่โบราณในจารึกว่าเมืองเฉลียง และเราก็ปรากฏคำว่าศรีสัชนาลัยเป็นชื่อถนนเพราะเป็นชื่อมาจากพระนามทรงกรมเจ้านายพระองค์สำคัญองค์หนึ่งที่เราไม่ค่อยรู้จักท่านแล้วก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามาลินีนพดารากรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญา
ค่ะ
ทรงเป็นพระราชธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่5ประสูติแด่พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปติวรัตดา จึงปรากฏเป็นพระนามที่ชื่อว่าถนนศรีสัชนาลัยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสไปที่เมืองนี้ก็จะไปเจอทั้งชื่อเมืองที่เป็นชื่อถนนที่กรุงเทพ
ค่ะ
เป็นชื่อพระนามทรงกรมและก็ไปดูเจดีย์ที่ถ่ายแบบมาเป็นอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่1นอกจากนั้นแล้วที่เมืองเฉลียงสัชนาลัยเนี่ยยังมีวัดต่างๆที่น่าชื่นชมอีกเยอะอาทิเช่นวัดช้างลอกนะครับหรืออาทิเช่นวัดพระศรีมหาธาตุเฉลียงและสิ่งหนึ่งที่พูดไม่ได้เลยก็คือลายปูนปั้นที่สุดยอดมากของสุโขทัยก็คือลายปูนปั้นวัดนางพญาถึงแม้จะเป็นวัดที่มาสร้างตอนหลังครั้งกรุงศรีอยุธยาแต่แรงบันดาลใจของศิลปินยังปรากฏลายปูนปั้นนี้จนเป็นแรงบันดาลใจงานเครื่องทองโบราณของสุโขทัยจนถึงทุกวันนี้ อีกเมืองหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของเมืองบริวารสุโขทัยคือเมืองสวรรคโลก ที่เมืองสวรรคโลกเนี่ยมีรถไฟนะผู้ฟังมีรถไฟรถด่วนสวรรคโลกเดินทางจากสถานีศรีอภิวัฒน์ผ่านชุมทางบ้านดาราแล้วก็เข้ามาที่สวรรคโลกเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นประวัติศาสตร์คือมีเมืองโบราณและมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสวรรคโลกเป็นเมืองสำคัญสมัยก่อนเช่นเดียวกันและเราก็ปรากฏชื่อสวรรคโลกในกรุงเทพเช่นเดียวกันไม่ทราบว่าผู้ฟังคุณอ๋อเคยได้ยินชื่อถนนสวรรคโลกที่เขตดุสิตไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
ที่มาของชื่อสวรรคโลกก็มาจากชื่อพระนามทรงกรมของเสด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเยาวมานฤมลกรมขุนสวรรคโลกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นี่คือการนำความหมายเชิงสัญญาถ้าเป็นทางสถาปัตยกรรมทั้งเป็นชื่อมาปรากฏอยู่ที่กรุงสุโขทัยด้วยและที่สุโขทัยอันเป็นต้นร่างรัฐในสยามเนี่ยและเมืองบริวารเนี่ยตอนที่ล้นเกล้าเสด็จพระดำเนินไปทรงประพาสถึง60กว่าวันเนี่ยก็ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นมรดกโลกจากองค์การศึกษาวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะครับอันเป็นทบวงทำนานพิเศษของ UN เนี่ยประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยและอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรขึ้นเป็นมรดกโลกในนามเมืองบริวาร นี่คือสิ่งที่สำคัญว่าร่างรัฐในสุโขทัยจึงมีความสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและขอให้สถาพรต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ